สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้ ผมจะพูดเกี่ยวกับtrick เทคนิคแล้วกัน สักประมาณ 10 trick 10 trick นะ10 tip 10 trick ว่ะลิ้นพัน โอเค ตามนั้นก็คือ 10 trick แหละอ่ะ trick แรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับ field event เนาะอันนี้ก็กำลังใกล้จะถึงละอันนี้เลยนะ เรา หลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะ เราสามารถเต้นรอบเดียวอ่ะ3 ID ได้นะครับ เออเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะก็กดเข้าไปเต้นอ๋อแต่ผมเต้นไปแล้ววันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ วันนี้เพิ่งผ่านมา 2 ครั้งนะครับนี่คือครั้งที่3เนาะ ID นี้ผม เต้นไปแล้วถูกไหม
Unable to participate.
เดี๋ยวดู เราก็แค่กด ถ้าเกิดจะวิธีทำก็คือเอาตัวไปเต้นนะฮะ แค่เต้นแล้วก็กดเปลี่ยนตัวครับ แล้วก็กดส่งน้องไปเต้นครับ ไม่ว่าจะเห็น quest ไม่เห็น quest คุณไปเต้นครับ อยู่ในวงแล้วเต้นแค่นั้นเลยครับ เนี่ยคุณก็กด เนี่ยแล้วก็กดไปใช่ไหมแค่นั้น
Unable to participate.
แต่เนี่ยผมเต้นรอบที่แล้วไป สังเกตนะนี่รอบที่2นะ ผมรับของได้ เห็นปะผมรับของได้ เออ แล้วอ่ะมาดูกันอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมทำไปแล้วเมื่อเช้าก็คือทำครบแล้ว3ตัวนั่นเอง นะฮะ น่าจะต้องกดรับได้นะฮะ รับไม่ได้คือหน้าแตก ตาม เห็นไหม รางวัลมาจากรอบเดียวกันทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ รางวัลมาจากรอบเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปเต้นอีกแล้ว
Unable to participate.
วันนี้ผมก็ไม่ต้องไปเต้นอีกแล้ว เห็นไหม ประหยัดเป็นการประหยัดเวลาไม่ต้องแบบมารอเวลาลงทีละตัวทีละตัว ถึงเวลาเต้นปุ๊บ อย่างเงี้ยใกล้ถึงเวลาเต้นแล้วอะคุณก็ กดแล้วกดไฟล์ไปใช่ไหมมันก็จะวิ่งไปเต้น
Unable to participate.
พอเต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเข้าเวลา1 ทุ่มใช่ไหม1 ทุ่มแล้วเต้นปุ๊บคุณก็แค่เปลี่ยน ID แล้วก็เต้นแค่นั้นเองครับ จบครับ trick ที่1ครับประหยัดเวลาได้เยอะส่วน trick ที่2มาเลยครับต่อกันที่ trick ที่2นะวิธีหาทองต่ออาทิตย์ประมาณ2.7 ล้านประมาณ2.7 ล้านได้ ก็คือการมาตีบอสและมินิบอสนะฮะ มันจะมี quest ไม่ใช่ตีบอสพูดผิด ตีมินิบอสกับทำ quest ใน map อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีมินิบอสใช่ไหมแล้วก็ตัวบนสุดนี้คือบอสใช่ป่ะเป็นบาโฟเบตใช่ไหม เนี่ยบาโฟเมต ไม่เป็นบาโฟเมตต่างๆใช่ไหมก็มีมินิบอสใน map ที่เกิดทุกวันเนาะตัวบอสจะเกิดประมาณ 3-4 วันครั้งเนาะอาทิตย์หนึ่งประมาณ2พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์8 9 10 11ประมาณ 11 12 ตัวต่ออาทิตย์แต่บอสแต่มินิบอสจะเกิดทุกวันเนาะวันหนึ่งประมาณสัก2-3รอบได้หรือเกินไม่แน่ใจ ก็แค่มาตีครับ ก็ได้ทอง100,000เนาะต่อ map นะครับทอง100,000แล้วก็ตีแล้วก็อย่าลืมทำ quest สักนิด ทำ quest สักนิดได้เงิน80,000ใครทำไม่ไหวแนะนำครับทำปาร์ตี้นะฮะผมมี เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ต้องไป map ที่ ใกล้จะเกิด quest อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันเสียเวลากดสร้างปาร์ตี้ตรงนี้นะฮะซ้ายมือกด create party กด
You've created a party.
invite นะฮะกด invite รัวๆเลยครับผมทุกคนรู้ งานส่วนมากรู้งานครับกด
You've entered the party.
refresh แล้วก็กด invite ต่อเลยครับ ไม่ต้องลากอะไรนะกดคือกด refresh invite refresh invite แค่นี้เลยครับจนกว่าที่จะเต็มแล้วคุณก็ดู ถ้าตีมินิบอสให้คุณดูว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
You've
ทั้ง 3 คนอยู่ในตำแหน่งที่ตี mini boss หรือยังแค่นั้นเลย เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดคุณทำครบ1 ID ฮะ1 map นะ1 map ได้180,000 5 map นี้มีเหมือนกันหมดเห็นไหมฮะ5 map นี้เหมือนกันหมดจะได้900,000 900,000ต่ออาทิตย์ ประเด็นคือต่อ1ตัวหลักครับ ต่อ1ตัวหลักคุณดูนะเนี่ย quest map 3บน3อันบนผมเสร็จหมดแล้วนะผมเหลือ2 map ล่างที่ยังไม่ครบเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวให้ดู ผมจะเปลี่ยนตัวให้ดูให้เข้าใจว่ามันสามารถ ที่จะใช้ตัวละครหลัก3ตัวในการทำ quest อันนี้ได้ เราได้รางวัลเพิ่มนะ เห็นไหมฮะ map ที่1ยังไม่ได้ตีบอสเห็นปะมันแยกกัน ซึ่งไอเนี้ยตัว คีปผมทำไปแล้วเอ้ยคีปผมยังไม่ได้ทำได้เงิน100,000ใช่ไหม แต่ตัวคีน่าผมทำไปแล้วได้เงิน100,000แปลว่าถ้าได้ตัวละ900,000ต่ออาทิตย์อะคุณทำ3ตัวละคร อย่างน้อยๆอะไปตีไอ้นี่ก็ได้ทำ quest weekly ธรรมดาที่ตีมอนเข้าไปกด auto เฉยๆอะ คุณก็ได้เท่าไหร่แล้ววะ400,000ต่อตัวหลักต่ออาทิตย์ มันค่อนข้างง่ายแล้วกด auto กด warp map กด enter กด enter เนี่ยครับมันก็จะวิ่งไป map เลยแล้วก็กด auto ที่ quest ได้เลย ก็เป็นเงินฟรีๆเนาะโอเคก็จบไปสำหรับ trick ที่2หาเงินประมาณ2,700,000ต่ออาทิตย์นะครับต่อไป trick ที่3ที่ผมจะนำเสนอคือดันนารากะ เรียกว่า buff ม่วงดีกว่า debuff ม่วง debuff ม่วงที่เราเจอกันในดันนะครับ มันไม่สามารถล้างได้ครับ คือหลายๆคนเข้าใจว่าดันนารากะใช้ตัวที่ล้าง debuff ได้แล้วมันจะจบไม่ใช่นะ buff ม่วง debuff ม่วงพวกนี้ไม่สามารถลบได้นะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถลบได้ครับ ยกเว้นนารากะที่ติด debuff เผาไหม้เราอ่ะ มันลบได้ด้วยการเลือดเต็มถ้าเลือดคุณเต็ม debuff จะหายไปทันทีอ่ะผมมีคลิปให้ดู คลิปแรกนะ อันนี้เป็นคลิปเก่าที่ผมเคยลงนะครับ คลิปเนี้ย เดี๋ยวดูนะ ผมจะให้ดู phase นี้ phase เนี้ยบอสจะกระแทกเท้าลงมาแล้วจะติด buff debuff ม่วงเป็นเผาไหม้เนาะ หายใจออกมายังปึ้ง อ่ะ อ๋อมันมี regen ครับอันนี้คือตัวแก้ทางที่ถูกต้องนะฮะ ดูคลิปนี้ก่อนคลิปนี้ก่อนอุ้ย ไหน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 ตรงไหนตรงไหนกระทืบเท้าลงมาอันนี้ อ้าว แม่แอนแรงไปอีก <laughs> คือ damage เพื่อนแรงฮะ ตรงนี้แล้วกัน น่าจะได้ชัวร์ละอันนี้คือมาแบกคนอื่นแล้วไม่มีตัว regen เนาะก็จะติด debuff ให้เห็นเลย เห็นไหม buff ม่วงเนี่ยเห็นปะขึ้นมาแล้ว ไอ debuff ตัวเนี้ยมันลบไม่ได้นะครับ วิธีลบเดียวคือทำให้เลือดเต็ม ทีนี้ จะ heal ก็ได้แต่บางทีมัน mana ไม่ทัน heal ต้องเอา mana ไปทำ damage อะไรอย่างเงี้ย มันจะ manage mana ยากวิธีที่ง่าย trick ที่ง่ายไม่ง่ายเลยที่จะผ่านตัวนี้ได้นะครับคือใช้ อันนี้ครับ ใช้ตัวที่มี skill regen ครับไอติดไม้กางเขนเนี่ย มันจะเลือดเต็มตลอด พอเราติด stack ปุ๊บเลือดลดใช่ไหม ไอตัวไอ buff ไม้กางเขนเนี่ยมันก็จะฮิวคืนทันที พอฮิวคืนทันทีเลือดเต็มมันก็หาย เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม เมื่อกี้เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนักดาบลมผมเนี่ยมันไปเหยียบไฟ แต่ว่ามันมี regen อยู่ เห็นปะเห็นปะเห็นปะหาย หายแล้ว หายแล้ว หายแล้วนะ เห็นไหมหายแล้ว เออ เพราะมัน regen เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเสีย mana heal ทุกครั้งที่ติด buff debuff ไฟที่พื้นอันเนี้ย แค่คุณมี regen ครับ เออ เป็น trick ที่ผมคิดว่าหลาย ๆ คนรู้แหละ แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยที่ยังไม่รู้สำหรับคนที่ยังแบบมือใหม่อยู่หรือแบบไม่ได้จริงจังกับเกมอะไรมากเนี่ย อันเนี้ยมันเป็น trick ที่แบบดีมาก ๆ ทีนี้ นี่ เรามาดูตัวที่ regen ตัวเองได้นะ ตัว4ดาว คุณไม่ต้องไปหาตัว5ดาวก็ได้ครับ ใช้แบบนี้ก็พอแล้วนะ ใช้แบบนี้ก็ได้ คือมันไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็คือใช้ได้ ใช้ skill 2ของฮาร์ปลมเนี่ย มันก็ regen แล้ว regen ทุกคนด้วย อันเนี้ยถือว่าพอได้นะ เอามาใช้ได้สำหรับคนที่ไม่มีนกแก้วน้ำแล้วกันเนาะ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ครับ พัดลม ไม่ต้องทำสุดมากก็ได้นะ เออ ใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าใช้ฮาร์ปลมก็พอแล้วเนาะ เพราะว่า regen มัน regen ตาม max HP ครับ เนี่ย มันจะ regen ตาม max HP คือมันไม่ได้ใช้ตัวละคร 5 ดาว แล้วจะ regen แรงกว่าตัวละคร 4 ดาวอะ่ะ เออ ประมาณนี้ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ คือขอแค่มี เอาไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันติดแค่ตัวเองเนาะ ติดแค่ตัวเองเนาะ ไม่ได้ต้องติดให้เพื่อนด้วย ก็เป็นฮาร์ปลมเนี่ยแหละครับ ใช้ฮาร์ปลมเนี่ยแหละ เออ ดีที่สุด หรือใช้นกแก้วน้ำก็ได้เนาะ ตามที่ให้โชว์ที่ เอ้ย ตามที่โชว์ให้ดูในคลิปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ ทิปที่3จบไป ทิปที่4ครับ เป็น เรียกว่าเวลาคุณจะต้องการจัดทีมอะจัดทีมเพื่อ PVP หรือ RTA อะสิ่งที่คุณควรจะดูอะมันคือหน้านี้ครับ Search Skill หลายๆคนยังไม่รู้ว่า Search Skill มีให้กดตรงนี้ครับ เออ คือถ้าคุณจัดทีมแล้วคุณบอกว่า เออทีมขาด heal อยู่ทำยังไงดี มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ อ่ะ continue recovery ก็ได้เนาะเป็น heal เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะ แถบซ้ายสุดเนี่ยครับมันจะมี 3 แถบเนาะ แถบ buff แถบ debuff แล้วก็แถบอื่นๆ แถบ buff คือสีฟ้าที่อยู่บนหัวเรา ใช้แล้วจะแปะอยู่บนหัว สี debuff ก็คือสีแดงที่แปะอยู่บนหัวศัตรู เป็นแปะอยู่บนหัวนะครับ ส่วน Other Effect คือที่ไม่ได้แปะบนหัวครับ กดแล้วส่งผลทันทีแล้วก็หายไปเลย เช่นอะไร heal heal ปุ๊บขึ้นเลยไง ไม่ได้มี buff สีฟ้าบนหัว ชุบชีวิต remove CC ก็คือลบเป็นการลบ debuff เออ ลบ debuff ลบ buff ลดอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในแถบสุดท้ายนะ สมมุติว่าทีนี้วิธีใช้ สมมติว่าต้องการตัวที่เพิ่ม attack นะ เพิ่ม attack แล้วก็มันจะมีไหมอะที่แบบเพิ่ม attack กับ regen เลือดอะผมก็ไม่รู้ เออ มี เนี่ยครับ เราก็ค่อยเข้ามาดูครับ เรากดที่หน้าน้องเข้ามาดูได้เลยนะ กดเป็นร่าง awake ด้วยนะครับ แล้วก็ดู อ๋อมีลด skill summoner นะเรามีเร่ง skill นะ แล้วก็มันได้ยังไง regen เมื่อเลือดต่ำกว่า 60 นะ เออ แล้วก็ได้ buff ดาบเลเวล2เออทำให้มันสะดวกมันง่ายต่อการที่เราจะมาหา อย่างเช่นช่วงนี้คนต้องการหาว่า ผมต้องการแบบติด buff เผาไหม้ไม่เอาไฟฟ้าช็อตละกัน ไฟฟ้าช็อตเนี่ยมันคือมันไม่ค่อยมีใครทำคลิปเลยครับว่าไฟฟ้าช็อตมีตัวไหนบ้างใช่ไหมผมต้องการไฟฟ้าช็อตอะครับมีตัวไหนบ้างครับก็กดดูเลยครับนี่ครับ ทั้งหมดนี้มีไฟฟ้าช็อตแน่นอนแต่ว่าเกิดจากอะไรบ้างไม่รู้นะ ก็ต้องไปดูกันว่าไฟฟ้าช็อตทำยังไง อย่าง Serpent ได้ไหม ก็มาดู อันนี้ติดไหมไม่ติดอยู่ไหนวะท่านี้ดิ ติดไฟฟ้าช็อตเลเวล1 75% 14 วิทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ยิง 3 ครั้งไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะงั้นนะ เออแล้ว buff ไฟฟ้าช็อตเป็น debuff ที่แรง เป็น damage dot ที่แรงที่สุดเนาะมัน 1.5 ของ Max HP ปกติจะเป็นแค่ 1 เองนะ เออของธาตุอื่นจะเป็นแค่ 1 แต่มีไฟฟ้าช็อตที่เป็น 1.5 โอเค ก็อันนี้ก็เป็น trick ที่ 5 เนาะว่าเราจะสามารถหาตัวละครที่ต้องการได้ยังไงบ้าง เออ มันจะมีประเด็นตรงที่ว่าเวลาเราจัดปาร์ตี้ต้องการมีลง RTA ต้องการ immu ตัวไหนมีบ้างนะ เราไม่รู้ไงทำไมมาดูตรงนี้ มันก็จะบอกว่าตัวนี้เรามีแล้วนะ ตัวนี้เรามีแล้วนะ ตัวนี้เรามีแล้วนะ เออเราก็จะสามารถจัดปาร์ตี้ได้ง่ายขึ้น พอเราหา immu ได้เสร็จปุ๊บ เราต้องการ ลบ ที่ลบ CC ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับ ลบไอ้ลบ buff ไหม remove immunity มีปะ เออ เนี่ยเห็นปะเขาก็มากดดู ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้ไป trick ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> trick ที่5นะ trick ที่5เวลาเราเล่นเรา dungeon อะ ดันพวกเนี้ยดันส่งกองกำลังรวมถึงดันนารากาดันปราสาทขาวดันแกะ ดันแพะ ดันหินไอตัวเนี้ยไอหุ่นหินเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะผ่านมันยังไงสมผมยกตัวอย่างให้ในนี้นะ อันนี้ผมใช้บ่อย ช่วงที่ผมหาวิธีผ่าน อย่างเช่น แมงมุม กดที่แว่นขยายด้านข้างครับ แล้วก็กดไปที่ strategy tip ลงมาอ่านข้างล่างครับ boss info มันก็จะบอกว่าเนี่ยบอสตัวนี้นะ มันมี def ที่ใหญ่มาก เอ้ยหนามาก <laughs> ใหญ่มาก def ที่หนามาก เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ถ้าเกิดเราติดพิษอยู่ ตัวเราจะบาง ต่อการโจมตีของบอส เออ อะไรประมาณนี้มันก็จะมีบอกใช่ไหม เสร็จปุ๊บมันก็จะมีบอกข้างบนเนี่ย recommend skill ก็คือ skill แนะนำที่ควรมี มันควรมี remove poison นะ remove พิษออก เออ ตอนนี้ควรมี remove พิษนะ remove dot หลักๆแล้วก็คือกลายเป็น ตีทะลุ def ตีทะลุ def อะไรแบบเนี้ย ก็คือใช้ตัวตามเนี่ยจะค่อนข้าง effective สามารถผ่านง่ายขึ้น ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด remove dot remove poison ของไม่รู้ไหมก็คือการลบ debuff เนาะ เราใช้ตัวไหนลบ debuff ก็ได้ เออ หรือว่าดันตัวเนี้ยครับ ไอ้ดันเนี้ยผมนั่งดูแบบ บ่อยมาก <laughs> คือมันบอกว่าห้าม heal เออ ต้องมีตัวห้าม heal แล้วก็มีตัว remove shock เนี่ยผมมาดูปุ๊บ โอ้การูด้านะมัน remove shock ได้เหรอ ผมเพิ่งรู้ เออ เนี่ยคือมันอยู่เรามีเราใช้ตลอดด้วยนะ แต่เรามองข้ามมันไปไง คือเขามีจริงๆ เขาถ้าฮิวเขาลบช็อตได้ แล้วเขายังเพิ่ม mana regen speed ให้ด้วยอ่ะ กลายเป็นว่าเป็นตัวเคาน์เตอร์ของบอสตัวนี้เลยนะ ผมจบเลเวล4ด้วยการูด้าน้ำนะ เออ แล้วก็ที่ผมมาผ่านอีกตัวหนึ่งก็คือผมใช้นี่ครับ เข้าเกลแสง ทำไมถึงใช้เข้าเกลแสง เพราะว่ามันมี ไม่ให้บอสฮิว ใช่ไหม แล้วก็ มันมีลบ buff ตอนหลังบอสจะมี buff ทำให้ตัวเองไม่ตายใช่ไหมแล้วก็ลบ buff ได้ เออ เพราะฉะนั้นผมเลยใช้เข้าเกลแสงเนาะ อ่ะ ก็อยากผ่านดันไหนดันไหนก็มาดูที่ตรงนี้เนาะ แล้วทีนี้ กดดูแล้วก็อย่าลืมกดที่ตรงนี้นะครับ ตรง recommend skill มาดูความสามารถว่า ใช้ ดันไหนใช้ความสามารถแบบไหนในการผ่านได้เนาะ ซึ่งมันมีบอกทุกดันเลย เออ ทุกดันเลยนะ เนี่ย ดันนี้บอสจะหนาเป็นพิเศษ มันก็ต้องแบบหาตัวที่แบบ remove def ได้เนาะ remove attack ได้เนาะ เพราะถ้าเกิด attack เต็มมันจะแรงมากๆเลยจำได้ว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงมาก เออ หรือว่าจะขโมย buff ก็ได้เนาะ แต่ฟรีนี่ผมไม่มั่นใจเนาะ ผมยังไม่เคยลองเลย เออ คือบางอย่างมันก็แปลกๆอ่ะ ซึ่งผมยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาใส่มาทำไมนะ อย่างเช่นดันมาดันใหม่อ่ะเขาบอกว่าใส่ bomb อ่ะ ผมลองอัพไอ้นี่ไปแล้วนะ นี่ผมรีทิ้งไปแล้ว ผมลองอัพมาแล้วก็ไปใช้แล้ว มันไม่ติดระเบิด เออ ก็เลย เออ ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ bomb อันนี้ใครทราบก็รบกวนฝากบอกทีนะ โอเค อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับ5 trick ยังไงก็เดี๋ยวผมจะขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เป็น part 2แล้วกัน เป็นต่อ trick ที่ 6 7 8 9 10 นะ ใน part ที่ 2 ถ้ายังไงถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ